พี่จินอยู่ที่ ท่าเรือท่าช้าง เป็นท่าเรือที่ สร้างขึ้นมาใหม่ สวยงามมากนะครับ อยู่ ใกล้กับพระบรม มหาราชวัง และตรงข้ามกับ วัดระฆัง เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นย่าน เมืองเก่านะครับ ฝั่งทางโน้นก็คือเป็นตึก ยุคเก่านะครับตั้งแต่สมัยรัชกาล ที่สี่รัชกาลที่ห้า เป็นท่าเรือที่สร้าง ขึ้นมาใหม่นะครับ คล้ายๆกับท่าเรือในเมือง เวนิส ของอิตาลีเลยนะครับ กรุงเทพมหานครของพวกเราได้รับ สมญานามว่าเป็น เวนิสตะวันออกนะครับมีเรือ ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวคึกคักมากนะครับ เป็นเรือเจ้าพระยาทูริสต์ นะครับเรือท่องเที่ยวกำลัง แล่นผ่านแม่น้ำเจ้าพระยานะครับฝั่งทางโน้นมองไกลๆก็คือ วัดระฆังนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนวัดระฆัง ฝั่งโน้นคือวัดระฆังนะครับ บรรยากาศเย็นๆของ แม่น้ำเจ้าพระยาฝั่ง ท่าช้าง ลมพัดเย็นสบายนะครับ เรือท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวก็ แล่นผ่านนะครับ ฝั่งทางโน้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่าเรือ ที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับมีผู้คนเดิน ผ่านท่าเรือแล้วก็เดินผ่าน ไปเพื่อลงอุโมงค์นะครับ อุโมงค์หน้าพระลาน เข้าไปยังพระบรมมหาราชวัง ได้นะครับทางฝั่งโน้น สวยงามนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ใครยังไม่เคยมาท่าช้าง ที่ปรับปรุงใหม่มาดูนะครับสวยงามมาก สวยงามมาก แล้วลมเย็นนะครับช่วงเย็นๆลมเย็นพัดสบาย มีผู้คนสัญจร ไปมามากมายนะครับ สวัสดีครับ